รู้สึกตัวบวมๆ ครรภ์เป็นพิษหรือเปล่านะ กังวลจัง จะรู้ได้ยังไงว่าเราครรภ์เป็นพิษ ถ้าอยากรู้ห้ามพลาดคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ ใครกดแล้วขอให้ร่างกายฟิตปั๋ง ไม่มีอาการแย่ๆมากวนใจนะคะ ภาวะครรภ์เป็นพิษ เป็นภาวะแทรกซ้อนรุนแรง ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของแม่ท้องและทารกในครรภ์ อาจมีความเสี่ยงทำให้เสียชีวิตได้ วิธีสังเกตว่าคุณแม่มีภาวะครรภ์เป็นพิษมีดังนี้ค่ะ ข้อแรก ปวดหัว แม่ท้องอาจจะมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง โดยเฉพาะบริเวณท้ายทอยและหน้าผาก กินยาแก้ปวดแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น หากอาการรุนแรงอาจชักกระตุกทั้งตัว ถ้ามีอาการปวดหัวมากผิดปกติ ให้รีบปรึกษาคุณหมอทันทีเลยนะคะ
Okay.
ข้อที่สอง ตาพร่ามัว แม่ท้องที่มีภาวะครรภ์เป็นพิษ จะมีปัญหาทางสายตา สายตาพร่ามัวหรือตาไวต่อแสงผิดปกติ และอาจสูญเสียการมองเห็นชั่วคราว พยายามสังเกตตัวเองบ่อยๆนะคะ ข้อที่สาม หายใจไม่สะดวก อาการหายใจไม่อิ่มหรือหายใจลำบาก หรือมีอาการจุกแน่นที่ใต้ชายโครงทางด้านขวา หรือบริเวณลิ้นปี่ เนื่องจากมีน้ำในปอด ถ้ามีอาการแบบนี้อย่าชะล่าใจนะคะ ข้อที่สี่ ลูกดิ้นน้อยลง แม่ท้องที่มีภาวะครรภ์เป็นพิษ ลูกจะดิ้นน้อยลง และท้องไม่ค่อยโตขึ้นตามอายุครรภ์ซึ่งเกิดจากการที่เลือดไปเลี้ยงมดลูกลดลง และถ้าเป็นขั้นรุนแรง ทารกอาจเสียชีวิตในครรภ์ได้เลยนะคะ แม่ท้องอย่าลืมนับลูกดิ้นด้วยนะคะ ข้อที่ห้า อาการบวม ให้สังเกตบริเวณหน้าแข้งหรือเท้า จะพบว่าเมื่อกดแล้วมีรอยบุ๋มและเนื้อไม่เด้งกลับคืนสภาพเดิม เปลือกตาบวม แหวนที่ใส่ก็คับแน่นขึ้นมาก ถ้าเป็นแบบนี้ให้รีบไปโรงพยาบาลด่วนค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่หก น้ำหนักขึ้นอย่างรวดเร็ว ภาวะครรภ์เป็นพิษจะส่งผลให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเร็วมากกว่าปกติ โดยปกติแล้วแม่ท้องจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม แต่ถ้าครรภ์เป็นพิษแม่ท้องอาจมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมเลยล่ะค่ะ ครรภ์เป็นพิษเป็นภาวะที่อันตรายอย่างมาก ต่อคุณแม่และทารกในครรภ์ โดยอาจส่งผลถึงขั้นเสียชีวิตได้ และยังไม่สามารถป้องกันได้อีกด้วย ดังนั้นแอดจึงแนะนำให้พบคุณหมอเพื่อรับการตรวจและคำแนะนำตลอดอายุครรภ์ ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วในการรับมือกับภาวะครรภ์เป็นพิษค่ะ หากแม่ท้องรู้สึกว่าตัวเองมีความเสี่ยง เข้าข่ายจะเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษ ควรรีบปรึกษาแพทย์แต่เนิ่นๆ เพื่อจะได้ดูแลและติดตามอาการได้อย่างใกล้ชิดและปลอดภัยนั่นเองค่ะ แม่ท้องโปรดระวังอาการร้าย มันอาจจะสายไปเมื่อรู้ตัวช้า อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลาง และกดปุ่มกระดิ่ง รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย
สนใจติดต่อโฆษณาตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ